บายดีทุกคน <laughs> วันนี้มาพบกับสองสมบัติ Channel คือเก่าเนาะทุกคน ตอนนี้สิพาทุกคนไปเก็บมะเขือ <laughs> นี่ทงหน้า อันนี้หุ่นได้กาวทุกคน <laughs> เห็นเห็นผาแยงวันนี้ อีพอเราเอามากันนกเนาะช่วงนี้เขาออกมากเลยนกมากินได้หลายทุกคน นกมันลงมา <laughs> อันนี้จ้าทงหน้า <laughs> เดี๋ยวสิพาทุกคนไปเก็บมะเขือเนาะมะเขือปลูกไว้แต่ตอนตอนหน้าปีพุ่นน่ะทุกคน ปลูกไว้อยู่กับโพนให้นะเดี๋ยวไปลองไปเบิ่งก่อนมันสิมีหรือว่าเก็บไปเมืองทิศก่อนนี่พอดีกระตาหนึ่งกระตานี่แหละทุกคน <laughs> เต็มเลยเดี๋ยวสิไปเบิ่งอีกว่ามันยังอีกบ่เนาะทุกคนเนาะ <laughs> อันนี้แสง แสงอันนั้น แสงทิศตะเวนสองเสนา โอ้ยมืดแต่ทุกคนมาเห็นเนาะหอดโกบักเขือฮะแล้วทุกคน <laughs> บ่ได้สู่มาหดน้ำเนาะทุกคนเนาะมืดบ่ทุกคน <laughs> อันนี้อะเปิดแฟลชมาสำนีก็สิปิดไปเลยเนาะทุกคนได้เติบด้วยนี่เพราะว่าแมงมันสิกิน ปิดไปเบิดเด้อเดี๋ยวส่องหาก่อนอ่านี่เด้หยาบแท้เนาะนี่ใส่กระตาไปเนาะอันนี้เป็นลายเติบแล้วนี่ทุกคน ทิศหนึ่งจังไหนมายางมึงเธอหนึ่งเนาะทุกคนเนาะนี่โอ้ยมามากะเฮาเด้ออยู่ทุกคนเอ้ยอีกอ่ะทุกคนมาหน่อยๆค่ะเก็บมาเลยโดดมันจักเสียบนี่ตัวนี้ก็หาโมงยังหกโมงยังเนาะทุกคนอันนี้มากนี่แก่ละอยู่รุมนี้นะทุกคนเดืองละเดี๋ยวเอาป้าไปป้าไปเฮ็ดแนวปูปีหนาเนาะทุกคนเนาะอืมเดี๋ยวแล้วทุกคนไปเมื่อบัดนี้ <laughs> หลายๆเติมเนาะทุกคนนี่มะเขือพอได้กินกับปนกับแจอยู่เนาะทุกคนเนาะกลับบ้านอันนี้ทุ่งนายามแดงบรรยากาศดีๆทุกคน โอเคเนาะทุกคนเนาะ มาทักทายสบายดีทุกคนแป๊บเดียวกลับไปแล้วเนาะทุกคน ขอบใจทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะเข้ามาติดตามได้ทุกคนเลยบ๊ายบาย